วัสดี จ้า รอบ3แล้วนะ ถ้ารอบนี้หลุดนะ อุ๋ยไปไลฟ์ใน Facebook นะคะ Facebook คนไหนไปตามดูแล้วกันเนาะใน Facebook ดีกว่า ในนี้รู้สึกว่าสัญญาณมันจะไม่ค่อยดีเนาะ ไม่เป็นไรเอาอีกรอบนึงแล้วกัน ความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ นี่ยังเบื่อตัวเองเลยทำไมเน็ตเป็นแบบนี้เนาะ ทำไมเป็นแบบนี้อะ Wi-Fi AIS อะทำไมแย่ ขนาดนี้ เนี่ย สัญญาณไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ สัญญาณไม่ได้แน่ๆเลยว่า สัญญาณไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวขอเทสสัญญาณอีกรอบหนึ่ง โอเค น่าจะได้แล้วแหละ หรือเปล่า สัญญาณเน็ตแย่มากเลยอะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ด่วน <laughs> เล่าไม่มาแล้วนี้เล่าเหนื่อยมากเลยอะเหนื่อยมากในการเล่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวถ้ารอบนี้หลุดเดี๋ยวไปเจอใน Facebook ดีกว่าเนาะ จะเล่าซะหน่อยรู้สึกไม่อยากเล่าแล้ว <laughs> โอเค อ่ะก็เล่าไปแล้วเนอะก็เล่าแหละที่บอกแล้วว่าไปฉีดมาเนอะแล้วก็อาการอย่างที่บอกนะคะว่าสวัสดีอีกครั้งนะคะสวัสดีรอบ3นะคะ I love you so much นะคะอ่ะไม่เป็นไรเล่าต่อความพยายามในความสำเร็จที่นั่นเนาะอ่ะเล่าเร็วๆเดี๋ยวเขาตัดสัญญาณเรา ก็คือสรุปเนี่ยเราก็คือ ฉีดนะคะเข็ม ที่3เนาะก็อาการเหมือนที่บอกแหละแล้วก็หายปกตินะคะก็ไปทำงานเนาะก็เลยนั่นแหละมาเล่าสู่กันฟังเนาะคนไหนที่มีโอกาสได้ฉีดนะคะก็ไปฉีดเนาะก็ถ้าได้ฉีดก็ไปฉีดนะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ มาเล่าต่อ อุ้ยเนี่ยจะมาบอกเทคนิคนะคะสำหรับการทำกระเป๋านะคะใบล่าสุดหรือใบน้อยๆของเรานั่นเองนะคะก็คือ กระเป๋าใส่สตางค์ทรงกลมแต่ไม่กลมมากไม่ต้องกลมเยอะแต่ก็คือกลมนะจ๊ะเล่ากันให้กันคร่าวๆกระเป๋าใบนี้อุ๋ยจะบอกให้ว่ามันเป็นกระเป๋าที่เราเนี่ยสังเกตไหมว่ามันไปคล้ายๆกับกระเป๋าอะไร ใครพอตอบได้บ้างว่า กระเป๋าแบบนี้เป็นกระเป๋าแบบไหนเป็นกระเป๋าทรงแบบไหน ใกล้เคียงกับทรงแบบไหนเนาะ กระเป๋าอันนี้ก็คือมันจะเป็นกระเป๋าที่ จริงๆแล้วกระเป๋าอันนี้มันมีวิธีการทำหลายแบบนะคะ มีทั้งแบบว่าที่อุ๋ยสอนเนี่ยมันจะเป็นวิธีการเย็บโดยการทำผ้ากุนขอบด้านในเนาะแต่อาจารย์บางท่านที่เขาเป็นแบบดั้งเดิมเขาจะทำอีกแบบหนึ่งมันมีวิธีอ่ะอุ๋ยจะใช้การกุนด้านในแบบนี้เนาะเป็นการกุนขอบด้านในซึ่งอันนี้จะเน้นเรื่องของการเย็บด้วยจักรแต่ถ้าเป็นการทำแบบดั้งเดิมแบบ ผ้าแบบกระเป๋าผ้าญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมจริงๆเนี่ยเขาจะใช้การสอยปิดด้านในทั้งด้านในและด้านนอกเพื่อให้มันแน่นเนาะเย็บ ส่วนต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนด้านหน้าชิ้นส่วนด้านหลัง ชิ้นส่วนหน้าชิ้นส่วนหลังแล้วก็สาบซิปแล้วก็ก้นนะคะมาประกอบรวมกันนั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะมีวิธีการทำอยู่2แบบก็แบบนี้ก็เป็นแบบการใช้จักรซะส่วนใหญ่เนาะ ทำไมอยู่ถึงเน้นสอนบางคนบอกว่าบางคนเนี่ยที่ เดี๋ยวอุ๋ยจะเล่าให้ฟังนะว่าวิธีการเรียนเนี่ยมันจะมีถ้าเราไปเรียนตามช็อปเขาจะสอนเราอีกแบบหนึ่งนะคะแต่วิธีการนำมาใช้ในการทำการขายเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งมันก็จะต่างกันถ้าเรามานั่งสอยอย่างที่เขาสอนในตามช็อปตามที่เป็นแบบดั้งเดิมเนี่ยเราก็คงจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ หารับประทานไม่ทันประมาณนั้น <laughs> เขาใช้คำนี้ดีกว่าคำบ้านๆเนอะคือมันก็จะใช้ความประณีตมากกว่าอันนี้อันนี้ก็คือเป็นการย่นย่อการเย็บจักรเย็บอะไรเงี้ยมันคือการย่นย่อมีพี่ท่านหนึ่งก็ได้พี่ท่านหนึ่งได้คุยกันพี่ท่านเนี้ยก็บอกว่า พี่ชอบการทำแอปการทำแอปพลิเก้ การสอนแบบสอยก็คือเนี่ยเขาจะสอนแบบดั้งเดิมก็คือเป็นการสอยเป็นการตัด พับกับด้านแล้วก็มาทำการสอยประกอบรวมกันซึ่งเขาเรียกว่ามันจะเป็นการทำแอปพลิเก้ด้วยแล้วก็เป็นการทำแบบดั้งเดิมนะคะแต่ส่วนใหญ่ที่อุ๋ยสอนเนี่ยจะเป็นการที่ใช้จักรซะส่วนใหญ่สมมุติว่า จักรกับมือก็อาจจะเป็นสัก 70-30 อะไรประมาณนี้ใช้จักรสัก 70มือสัก 30 อะไรประมาณนี้ที่แบบเอามาผสมกันนะคะเพื่อที่จะทำขายได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งกระเป๋าตัวนี้มันก็จะคล้ายๆกับอะไร ใครพอทายได้บ้างนะคะ กระเป๋าเนี่ย แบบเนี้ยที่มีสาบมีชิ้นหน้าชิ้นหลังสาบซิปก้นมันก็จะเหมือนกระเป๋าอะไรคะมันจะเหมือนกระเป๋าเป้นั่นเองนะคะเป้นั่นเองนะคะนี่ปึ๊บ มันจะเหมือนกระเป๋าเป้นั่นแหละเนาะแต่ว่า เราขอดูภาพก่อนนะ พอได้อยู่เนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเน็ตไม่ดีเลยวันนี้แบบใส่ฝนตกวันนี้ฝนตกทั่วประเทศเนาะฝนตกทั้งวันบางคนก็นอนอล่างฉ่างเลย <laughs> บางคนก็ได้นอนเนาะอ่ะอันนี้นะคะกระเป๋าใบนี้มันก็จะคือจะเหมือนกับกระเป๋าเป้นั่นแหละ วิธีการทำหรือการวัดสัดส่วนเหมือนกัน ก็คือจะมีอะไรบ้างก็คือจะมีชิ้นหน้าชิ้นหลัง ชิ้นสาบซิปแล้วก็ตัวก้นกระเป๋านั่นเองนะคะเป็นแพทเทิร์นเดียวกันเลยนะคะแต่อยู่ที่สัดส่วนว่าจะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่นะคะประมาณนั้นเนาะ วิธีการทำเหมือนกันเทคนิคของการทำกระเป๋าพวกนี้ก็คือ ยังได้อยู่ใช่ไหมเน็ตยังอยู่ใช่ไหมจ๊ะ <laughs> วิธีการทำกระเป๋าพวกนี้นะคะอุ๋ยบอกเลยว่ากระเป๋าที่เป็นกระเป๋าประกอบกระเป๋าคล้ายกระเป๋าทรงบอสตันกระเป๋าเป้แบบนี้กระเป๋าบอสตันกระเป๋าเป้นะคะจะมีวิธีการทำวิธีการสร้าง pattern เหมือนกันแล้วก็รวมถึงกระเป๋าใบนี้ด้วยนะคะซึ่งเขามีส่วนประกอบก็คือชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะสาบซิปแล้วก็ก้นกระเป๋า นะมาประกอบรวมกันนั่นเองเนาะ แล้วก็กระเป๋าพวกนี้นะคะในการทำกระเป๋าใบนี้นะคะแนะนำอย่างหนึ่งเทคนิคนะคะทำยังไงก็คือ ต้องตัดสัดส่วนให้เท่ากันจริงๆคุณจะมาเขย่งเกงกอยไม่เท่ากันไม่ได้เพราะเมื่อมาประกอบรวมกันปุ๊บมันจะทำให้เกิดการเขาเรียกว่าเรียกอะไรอ่ะมันจะเกิดการเขย่งมันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเราตัดไม่ตรงปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ส่วนประกอบมันเบี้ยว แล้วมันจะไม่เป็นทรงกลมหรือทรงต่างๆแล้วก็คือถ้าเราตัดไม่ตรงปุ๊บเวลาเราไปเย็บมันจะเลื่อนแล้วผ้ามันก็จะปริ้นซึ่งหัวใจหลักของการทำกระเป๋าพวกนี้นะคะที่เป็นส่วนประกอบนะคะคล้ายๆบอสตันกระเป๋าเป้ต่างๆเนี่ยคือคุณต้องตัด pattern ให้ตรงจริงๆไม่ว่าจะเป็นใยสังเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นผ้าทุกส่วนคุณต้องได้มาตรฐานและตรงจริงๆนอกจากว่าคุณเป็น professional แล้วคุณเก่งแล้วคุณสามารถเย่อผ้าได้เวลาคุณเย็บสังเกตไหมเวลาเราเย็บผ้าแล้วมันเบี้ยวไปเบี้ยวมาบางคนถ้าเก่งแล้วก็สามารถดึงผ้าได้แต่ถ้าบางคนไม่เก่งเนี่ยตัดผิดนิดนึงก็คือปิ้นแล้วเข้าใจความหมายไหมมันก็คือจะปิ้นแล้วดังนั้นก็คือต้องตัด ให้ตรงหรือพอดีจริงๆอย่างเช่น ตรงไหนเป็นตรงกลมก็ต้องให้มันกลมจริงๆผ้าก็ต้องเต็มผืนไม่ใช่ว่า ใยใหญ่กว่าผ้าอย่างนี้ไม่ได้มันจะทำให้ปลิ้นถ้าคนไม่ชำนาญคุณจะจับผ้าได้ยากมากดังนั้นคือสัดส่วนเป็นส่วนสำคัญนะคะในการทำกระเป๋าประกอบนะต้องตัดให้ตรงทุกชิ้นจริงๆนะคะประมาณนี้ นะอันนี้คือเล่าสู่กันฟังนะคะ บางถามว่ามันยากไหมไม่ยากมันอยู่ที่ ทุกอย่างค่ะการทำปัจจุบันคือสัดส่วนคุณต้องตรงจริงๆบางคนอาจจะรีบทำตัดไม่ตรงผลคือจะทำให้ผ้าปลิ้นเวลาเราเย็บถ้ามันไม่เสมอกันไม่ว่าจะเป็นใยไม่เป็นผ้าชิ้นนอกชิ้นใน ตัวชิ้นต่างๆถ้าคุณตัดไม่ตรงปุ๊บมันจะเกิดการเขาเรียกว่าอะไรผ้ามันเลื่อนพอมันเลื่อนปุ๊บมันก็ทำให้ผ้ามันปริเวลาเรากลับด้านออกมานั่นเองนะคะง่ายๆหลักการง่ายๆเลยสำหรับกระเป๋าพวกนี้นะคะคุณต้องได้สัดส่วนจริงๆเนาะ ส่วนมีคนชอบถามว่า อยากได้กระเป๋าเป้ทรงนู้นทรงนี้ทรงอันนี้มันคือเป้ไปกลับไปดูคลิปบางคนถามว่าสอนทำเป้หรือยังคะ สอนเมื่อ3 ปีที่แล้วอะไปดูได้ป่ะก็คืออันเนี้ยแต่คุณสังเกตไหมว่ากระเป๋าเป้เนี่ย บางคนมองไม่ออก กระเป๋าเป้คือกระเป๋าเป้แต่คุณรู้ไหมเขาจะใช้ลูกเล่นตรงไหน เขาจะทำตรงหัว บางคนก็ทำให้มันแหลมขึ้นไปแบบนี้ บางเจ้าก็ตัดเป็นเหลี่ยมบางเจ้าก็ทำให้มันโค้งมนขึ้นไปแต่ถามว่าออกมาเป็นเป้ไหมหลักการเดียวกันไหมหลักการเดียวกันชิ้นหน้าชิ้นหลัง สาบซิป ก้นจบ หลักการเดียวกันจำไว้นะนี่คือหลักการเบสิกของการทำบอสตันกระเป๋าเป้ คุณจะเป้เล็กเป้ใหญ่จำไว้เลยแล้วก็รวมถึงตัวนี้ด้วย นะคะแค่นั้นเองส่วนไอ้ที่มันจะแหลม มันอยู่ที่คุณวาดเลยคุณอยากให้ข้างบนมันแหลมแบบนี้แหลมแบบนี้เลย ได้ไหม ได้วาดเอาสิวาดเลยเนาะ ประมาณนั้นนะคะวันนี้ไม่ดีจริงๆเลยอะเสียใจมากเลยโอเคเอางี้ละกันวันนี้ก็มาฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันไหนถ้าอุ๋ยแบบสำหรับคลิปอาทิตย์หน้าวันนี้มาฝากไว้ก็คือสรุปแล้วคืออันเนี้ย ตัดให้ตรงที่สุดนะคะ pattern มาแบบไหนคือตัดให้ตรงเนาะ โอเคแล้วก็ ส่วนอันนี้ก็คือเหมือนกันวิธีการทำเหมือนกันนะคะ หลักการในการทำเหมือนกันกระเป๋าบอสตันกระเป๋าเป้แล้วรวมถึงกระเป๋าใบนี้ด้วยหลักการทำเหมือนกันเนาะลองไปทำกันดูส่วนเสาร์หน้ามีกระเป๋าไหมมีแน่นอนนะเดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงบอกเลยว่า อันนี้ก็ยังไม่เคยทำแต่มันมีกิมมิคเล็กนะคะน่ารักเห็นแล้วคุณต้องร้องว้าว แต่ว่าบางคนอาจจะมองว่ายากหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ก็ต้องติดตามชมเสาร์หน้าเนาะซึ่งตัดต่ออยู่นะคะก็รอกันนิดนึงเนาะก็ฝากหนังสือไว้ด้วยคนไหนอยากได้เข้าไป ได้เลยนะคะใน Facebook นะคะช่องFacebook ขวัญสุดาขวัญอ้อมเนาะเดี๋ยวอุ๋ยจะจบจาก YouTube แล้วอุ๋ยขอเป็นไลฟ์ใน Facebook นะคะถ้าอยากพูดคุยไปตาม ใน Facebook ได้เลยนะคะ โอเควันนี้ไปแล้วนะ